การออกใบกำกับภาษีนะครับผม อย่างแรกเลยให้เรากดที่คำว่าค้นหาบิลเก่านะครับ หลังจากนั้นกรอกหมายเลขบิลที่อยู่บนด้านบนหัวบิลได้เลยนะครับ แล้วกดตกลง อ่ะโอเค หลังจากที่เรากรอกเสร็จแล้วเราก็มาดูทางด้านซ้ายมืออีกครั้งหนึ่งเพื่อความชัวร์ว่าเรากรอกไปอ่ะเป็นหมายเลขนี้ไหมไฮไลท์ให้เป็นสีส้มนะครับผมสีเหลืองหรือสีส้ม หลังจากนั้นกดคำว่าพิมพ์กำกับภาษีโอเค ตรงนี้เขาจะขึ้นว่าไม่สามารถพิมพ์ใบกำกับภาษีได้ เนื่องจากเครื่องนี้ยังไม่ได้จดทะเบียนสรรพากรนะครับ เรากดโอเคเลย แล้วกดออกมานะครับ วิธีการเปิดตรงนี้นะครับ ให้เราไปที่การตั้งค่ามุมบนขวามือนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาที่การตั้งตั้งค่าระบบร้านอาหารนะครับ แล้วก็ตั้งค่าระบบร้านอาหารอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างจะอยู่ตรงนี้เลย ตรงจดทะเบียนสรรพากรแล้วนะครับ ตรงนี้ serial number คุณท่านไปขอมาเรียบร้อยแล้วก็จะได้มา เราก็เอามากรอกนะครับ Post ไอ ดี ก็เช่นกัน ก็เอามากรอกให้เรียบร้อย หลังจากนั้นกดบันทึกนะครับ อ่ะแล้วออกจากตัวโปรแกรมก่อนหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นเข้าใหม่ ด้วยบัญชีที่มีการสิทธิ์เข้าถึงนะครับ อย่างเช่นเจ้าของร้านหรือแอดมิน หรือผู้ดูแลนะครับผม หลังจากนั้นกดเหมือนเดิมเลย คือค้นหาบิลเก่านะครับ แล้วก็ใส่หมายเลขบิลเหมือนเดิมเลยที่อยู่บนด้านหัวมุมบนของบิลนะครับ แล้วก็มาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่าหมายเลขที่เราใส่ถูกต้องไหมเมื่อสักครู่นี้ให้เราเลือกนะครับ แล้วก็กดที่คำว่าพิมพ์กำกับภาษี หลังจากนั้นใส่รหัสผ่าน โอเค หลังจากนี้นะครับผมขั้นตอนนี้เขาจะเขียนว่ากรุณากรอกหมายเลขผู้เสียภาษีให้ครบทั้งหมด สิบสาม หลัก นั่นคือบัตรประจำตัวประชาชนนั่นเองนะครับ ก็คืออย่างแรกเลย ได้รับเงินจากใคร ขออนุญาตยกตัวอย่างเช่นคุณเต๋านะครับผม โอเค เราได้รับเงินจากคุณเต๋า ชื่อลูกค้าก็คือชื่อคุณเต๋าที่ต้องการออกใบกำกับภาษีนะครับ แล้วก็ตรงนี้ควรจะใส่เป็นชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับ อันนี้ขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นชื่อเล่นก่อนนะครับ แล้วก็ที่อยู่นะครับ ที่อยู่จะใส่เป็นที่อยู่ของเราเองเลย นะครับ ขออนุญาตยกตัวอย่างเป็น หนึ่ง สอง สาม สแลช สี่ ห้า หก นะครับ จังหวัดกรุงเทพมหานครก็ได้ กรุงเทพนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมเลขประจำตัวผู้เสียภาษี เราจะใส่เป็นเลขบัตรประชาชน ขออนุญาตใส่เป็น สิบสาม หลักนะครับ โอเค หลังจากนั้นให้เรากดที่คำว่า Option ด้านบนก่อน ตรงนี้จะเป็นการตั้งค่าครั้งแรกและครั้งเดียวนะครับผม ตั้งค่าตรงนี้ Header หนึ่ง นะครับผม จะเป็นการตั้งค่าให้เราใส่อะไรก็ได้ ขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นการใส่ชื่อบริษัทนะครับผม ขออนุญาตใส่เป็นบริษัท Infogrammer นะครับผม บรรทัดที่สอง เราจะใส่อะไรก็ได้ แต่ขออนุญาตใส่เป็นที่อยู่นะครับ โอเค บรรทัดที่สาม เหมือนเดิมเลยใส่อะไรก็ได้ แต่ตรงนี้ผมจะขออนุญาตใส่เป็นเบอร์ติดต่อกลับนะครับผม โอเค หลังจากนั้นกลับมาที่หน้ารายละเอียดอีกครั้งหนึ่งเพื่อความเพื่อความชัวร์นะครับ ให้เรากดคำว่าแสดงใบเสร็จ โอเค หลังจากที่เรากดคำว่าแสดงใบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตตรงนี้เลยคือ Infogrammer ที่เราเพิ่งกรอกไปจะอยู่ด้านมุมบนสุดเลยคืออันนี้ นะครับ แล้วก็ที่อยู่นะครับก็คือ header สอง ตรงนี้ที่เรากรอกไปจะขึ้นมาอยู่ตรงนี้ ไม่ว่าเราใส่อย่างอื่นก็ได้จะขึ้นมาเป็นตรงนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ header สาม จะเป็นเบอร์ติดต่อกลับ หรือว่าเราจะใส่เป็นอย่างอื่นก็ได้เหมือนกัน โอเค แล้วอย่างเช่นตรงนี้นะครับผมเราสามารถที่จะทำให้ไม่โชว์รายการก็ได้ อย่างเช่นตรงนี้เขาซื้อขนมจีน แต่บางคนเขาไม่ต้องการให้ให้โชว์ อย่างเช่นเขาอาจจะไปซื้อเหล้ามา แต่ว่าเขาไม่ต้องการให้โชว์ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ได้เลย แล้วก็ลองแสดงดูอีกครั้งหนึ่ง ก็จะไม่แสดงว่าเขาซื้อสินค้าบริการประเภทใด จะขึ้นเป็นแค่อาหาร slash เครื่องดื่มแค่นั้นเอง โอเค แล้วเราก็กดพิมพ์ใบเสร็จได้เลย โอเค หลังจากพิมพ์ใบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ใบเสร็จจะขึ้นมาในลักษณะนี้นะครับ ขออนุญาตเปิดรูปให้ดูนะครับ นี่ใบเสร็จจะขึ้นมาในลักษณะนี้เลย โอเค ก็การการออกใบกำกับการออกใบกำกับภาษีหรือใบเสร็จก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ขอบคุณครับ